พี่ดังครับ
อืม
ว่าไงครับน้องจุง
อ่า
โอ้ย
เขาดาวเนี้ยพี่ดังไปไหนแล้วครับ
ที่ไหนก็ได้ที่มีคุณนะ
โอ้โห
อ๋อ
กลัวดังไม่เขินนะจุงเขิน
โอ้
มองตาพี่สิ
ท้าทายด้วย
ครับ
เป็นพี่แล้วเหรอ
ครับ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับเออ
ห้า
เขาจุงสู้
สี่
สู้เหรอ
สาม เอาจ้องตากันจ้องตากันอ้าวเขาสู้กันเขาสู้กันสาม สอง
แสบตา
โอเคผมไปกับจุงดังด้วยโอเคครับน่ารักมากคู่นี้เขาสู้เหมือนกันนะจุงเขาไม่ยอมคุณเลยนะ
อุ้ยอยากอยากอยากเห็นที่ของดังบ้างอ่ะอยากเห็นของดังอ่ะ
เออ
เออ
อะไร
อยากเห็นของดังอ่ะ
คืออะไร
ฮะ
เห็นอะไรฮะ
คืออะไร
เดี๋ยวผมผมอยากกินตรงนี้บ้างอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อ
เออ
อ่ะให้สิบวิให้สิบวิสั้นๆ
สิบวิโอ้โห
เพราะเขาก็บอกไง เขาก็บอกไงว่าเขาแบบเฮ้ย
เมื่อกี้คนที่ยืนตรงนี้เป็นพี่แล้วกันตรงนี้จะเป็นน้องให้
อ่า
อ่า
ได้ได้ได้อ่ะสิบวิสั้นๆสิบวิสั้นๆโอเค มา
ตายแล้วตายแล้ว
จุงเอาไหวไหม
อ่ะเริ่มครับสิบวินาที
พี่จุงครับ ไปกินไหนดีครับ
ฮึบไว้ลูกจุง
กินไอติมไหมครับ
พี่ไม่ค่อยหิวอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยคีบคีบ
ดุด้วยดุด้วย
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องป้อนให้แล้วเดี๋ยวเลี้ยงให้ด้วยนะ
ไม่ไหวแล้วกลัวกลัวไม่ไหว
โอ้ โหใจแข็งใจแข็งใจแข็งใส่
ฮึบไว้ฮึบฮึบฮึบ
ช่วงนี้พี่ diet อ่ะ อืม
ไดเอทเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้
แต่แต่ถ้าไม่เริ่มพี่จะเริ่มอ้วนแล้วนะ
ถ้าไม่กินด้วยอ่ะจะงอนแล้วนะ
โอ้โห เอาสิ จะงอนแล้วนะ
สู้เขาจุงสู้เขา
มาละ
ห้า สี่ สามงอไหมงอไหม